สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขนลุก เสี่ยงโชคจุดธูปได้เลขเด็ด 3 ตัวปังๆ มิตร ชัยบัญชาครบรอบจากไป 52 ปี เมื่อเวลา 9:09 น.วันที่ 8 ตุลาคม 2565 ที่พิพิธภัณฑ์บัญชาเลขที่ 37/4 หมู่ 4 ซอยขุนทิพย์ ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นางศศิวรรณ ศรีพรหม ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก และนายบัญชาวาจาสุวรรณ เจ้าของพิพิธภัณฑ์บัญชา พร้อมด้วยกลุ่มคนรักมิตร ชัยบัญชา ได้ร่วมพิธีทำบุญให้กับพระเอกตลอดกาล มิตร ชัยบัญชา ในโอกาสครบรอบ 52 ปี หลังจากไปเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2513 ขณะถ่ายทำฉากโหนบันไดเชือกจากเฮลิคอปเตอร์ เรื่องอินทรีทอง ที่หาดดงตาลพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี โดยทุกปีเมื่อถึงวันครบรอบการจากไปของพระเอก มิตร ชัยบัญชา ที่พิพิธภัณฑ์บัญชาแห่งนี้จะทำกิจกรรมให้กับพระเอกในดวงใจเสมอมา พร้อมเปิดเยี่ยมชมรูปภาพโปสเตอร์ เครื่องฉายภาพยนตร์รุ่นเก่า และสิ่งของเครื่องใช้สมัยโบราณ ภายในพิพิธภัณฑ์บัญชาด้วยสำหรับปีนี้ได้มีพิธีทำบุญไหว้ด้วยอาหารคาวหวาน บริเวณหน้าหุ่นของมิตร ชัยบัญชา และอัฐิมิตร ชัยบัญชา ที่นายยุทธนา พุ่มเหมหรือต้นลูกชายเพียงคนเดียวของมิตร ชัยบัญชา เป็นตัวแทนครอบครัว ส่งมอบให้แก่นายบัญชาวาจาสุวรรณเจ้าของพิพิธภัณฑ์ เพื่อเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ พร้อมกับมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การนำรูปภาพเก่าโปสเตอร์หนังเก่านำเครื่องมือเครื่องใช้ในภาพยนตร์ที่มิตร ชัยบัญชาแสดงที่มีการสะสมไว้ภายในพิพิธภัณฑ์มาจัดวาง เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ชมจำนวนหนึ่ง รวมทั้งเหรียญที่ระลึกรุ่นฮอตก ซึ่งปัจจุบันหาชมได้ยากมาก เคยมีคนติดต่อขอซื้อแต่ก็ไม่ขาย เพราะมีมูลค่าทางจิตใจเป็นอย่างมาก ในการทำพิธี นางศศิวรรณศรีพรหมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก และนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก ได้จุดธูปเสี่ยงโชค โดยวันนี้ได้เลข 3 ตัวคือ 718 เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในวันที่ 16 ตุลาคมนี้สำหรับประวัติมิตร ชัยบัญชาเกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2477 ชื่อจริงคือ พันจ่าอากาศโทพิเชษฐ์พุ่มเหม บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงปลายปีพ.ศ. 2499 เป็นพระเอกภาพยนตร์ไทยในช่วงพ.ศ. 2500 ถึง 2513 มีผลงานเด่นในช่วงที่เป็นยุคเฟื่องฟูของภาพยนตร์ 16 มม.
มีผลงานขณะนั้นนับได้ 300 กว่าเรื่อง มิตร ชัยบัญชาพระเอกตลอดกาลของวงการหนังไทย ประสบอุบัติเหตุตกจากเฮลิคอปเตอร์ ขณะถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทอง ที่หาดดงตาลพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2513 จากไปด้วยวัยเพียง 36 ปีเท่านั้น ท่ามกลางความเสียใจของแฟนคลับ ที่นิยมชมชอบภาพยนตร์ไทยอย่างยิ่ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ